รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการหนีเที่ยวกันนะครับ เทปนี้นะครับเป็นเทปพิเศษนะครับ เราขอเอาบรรยากาศงานแต่งของเรานะครับ เข้ามาแทรกเทปญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่ามีคนเรียกร้องว่าอยากเห็นว่าภาพบรรยากาศของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
นอกจากงานแต่งของเรานะคะ ยังจะเอาเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากด้วยนั่นก็คือเรื่องราวของเค้กแต่งงานของเรานะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะอยู่ในเทปวันนี้ค่ะติดตามชมกันเลยนะคะ เค้กนี้คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าคือฝีมือของคนที่อยู่ในเรือนจำ
คือต้องบอกว่าก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจอะค่ะที่คุณลีแล้วก็คุณฟลุ๊คเขาเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือในผลงานของพวกเรา
ขอบคุณโชคชะตามากที่ทำให้เราได้เลื่อน แล้วมีภาพความทรงจำแบบนั้น มีความรู้สึกแบบนั้นค่ะ มีนาตาชามาอยู่ในงานด้วย มันรู้สึกว่าแบบมันอิ่มมาก แล้วเขาก็น่ารักมาก
ใช่คุ้มมาก
น่ารักเกินคาดจริงๆ
ดีใจดีใจที่ได้ ดีใจที่ได้รอ ดีใจที่ได้รอ
ใช่
ดี แท็ค True ห้า จี Happiness Express สัญญาณความสุข เร็ว แรง ทั่วไทย ครอบครัว World Gas พร้อมสืบทอดมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อคุณทุกคน World Gas
อย่างแรกเลยนะคะ ก็รู้สึกว่าได้จัดแล้ว แล้วก็จัดตามตั้งใจไปแล้ว จบแล้วตามที่ตั้งใจค่ะ เพราะว่าที่เราเลื่อนมา สี่ ปีอะค่ะ มันเป็นอะไรที่เราเตรียมการไว้ค่อนข้างเยอะมากแล้วในหลาย ๆ อย่าง มาเพิ่มใหม่ในพวกรายละเอียดปลีกย่อยอะไรไม่มาก แต่จริงๆมันมากค่ะ
แต่มาก ลีพูดผิดมันมาก คือตอนแรกอะเราคิดว่า
ใช่
คือตอนที่เราเลื่อนนะฮะ มันสิบวันอีกสิบอีกไม่กี่วันเราจะแต่งแล้ว
สิบวัน
สิบวัน
ใช่
เอ่อแล้วเราก็นึกว่าเราต้องเตรียมทุกอย่างครบหมดแล้ว
ใช่
แต่ความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ ไม่ใช่เลยด้วยอ่ะไม่ใช่เลยทำไมตอนนั้นเราไม่เคยเห็นภาพว่า
เอาเป็นว่าเราเตรียมการไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องใหญ่ ๆ แต่มันยังมี
อ่า
detail ปลีกย่อยที่แบบต้องลงรายละเอียดกันอีกเยอะมาก มันเป็นอะไรที่เตรียมมาเยอะแล้ว
อ่า อ่า
โรงแรมเตรียมแล้วอะไรมันเป็นทีมงานหลาย ๆหลายๆส่วน
แต่ไอ้ก็นึกว่าอาหารเราเตรียมแล้วทำไมมันไม่เหมือนเดิมแล้วทำไม
อ๋อเรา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 เปลี่ยนแปลงมันมันมีความเปลี่ยนแปลงเนื่องจากเวลามันเปลี่ยนไปใช่ไหมคะก็คือเอ่องานเราก็คนที่เราเชิญก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง
วายก็ไม่เหมือน อ่า อ่าจริงจริง เราเชิญน้อยลงไปประมาณเท่าหนึ่ง
ก็ถ้าถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกดีใจที่ได้จัดตามความตั้งใจแล้วแล้วก็โล่งแล้วว่าเอ้ยได้จัดแล้วอย่างเงี้ยค่ะไม่มีอะไรค้างคาค่ะอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศของการแถลงข่าวนะคะนี่คือเราก็ตั้งใจมากว่าเตรียมอะไรบ้างนะพี่ปุ๊กไป
อืม กาก้านะครับ
แล้วก็เป็นธีมงานเราต้องมีกุหลาบนะคะก็เลยมีกุหลาบมาตามธีมนิดนึงกับชานมกาก้านะคะนี่เป็นพิซซ่าฮัทค่ะเพราะว่าเราจะได้ฉีก
อ่า
feel จากข้าวมันไก่
อืม
นี่อันนี้ตั้งใจมากเลยนี่ค่ะก็คือเป็นไอติม
เข้าไม่ได้
เขาไม่ทะลุแป้งเขาไม่ได้
เข้าไม่ได้ค่ะ ของเยอะค่ะ
และนี้ก็อยากให้พี่ๆเขามีความสุขกับเราไปด้วยนะคะเพราะว่าโดยเฉพาะลีความเป็นลีคืองานแต่งจะขาดไอติมไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ต้องทานตลอดโดยเฉพาะเวลาหงุดหงิดทานไอติมแล้วเราจะอารมณ์ดีนี่คือลี
ครับ
ที่พี่พกรู้จักมาทั้งชีวิตฉะนั้นเนี่ยงานแต่งต้องมีไอติมค่ะและนี่เราเลือกแล้วนะคะว่าอันนี้เป็นแบรนด์ที่ลีชอบบวกกับเราก็เลยทำกิมมิคค่ะเรารู้สึกว่า True Love Kiss เนี่ยก็คือว่ารักแท้ชนะทุกอย่างจึงมีรส True Love Kiss มาเราก็หวังว่าทุกคนที่ได้กินเนี่ยจะโชคดีนะคะแล้วก็เลยมีกิมมิคแบบนี้ค่ะ
ใช่
นี่ก็หวังว่าทุกคนจะ happy ไปกับเราอิ่มท้องนะคะ
ครับ
ส่วนอาหารในงานเดี๋ยวไว้ไปดูกันนั้นคือชายเลือกอยู่หลายวันมาก
นี่ก็กำลัง
สมมติว่า
งานจะเริ่มแล้วนะครับ แล้วก็กำลังรอไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆและครอบครัวอยู่นะครับ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวการอาวุโสนะคะท่านประธานใน่พิธีด้วยค่ะ
วันนี้นะครับนี
ได้ไม่บอกเลย
นะครับ มีนะฮะนี่พิเศษนะฮะลอรี่สเต็กจากโกต้านะครับ มาเป็นนี่เลย โอ้โห เป็นขาเลยนะฮะ นี่ นี่นะฮะเชฟเรานะฮะเป็น oyster แกะสดๆเลยนะครับ แล้วก็มีเราจะมียังไม่เสร็จนะฮะ prime rib คุโรบุตะใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็มาเป็นข้าวขาหมูนะครับนะฮะ แล้วก็
ก็อ่าท่านแรก
ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ก็เสร็จเรียบร้อยต้องขอขอบคุณนะคะคุณชนินค่ะและต้อง
ตามสั่งนะฮะมีครบทุกรส มี pasta station ด้วยนะครับ ผมเป็นคนที่อาหาร ต้องร้อนของร้อนต้องร้อนของเย็นต้องเย็นนะครับก็เลย คิดว่าต้องเลือกที่ซุ้มเลือกอาหารก่อนเลยว่าอาหารแนวเนี้ยมันจะร้อนได้ตลอดเวลา นะครับอาหารบางอย่างเนี่ยยังไงก็ตามมันจะมีความที่แป๊บเดียวจะเซ็งและเย็น แม้กระทั่งตัวค็อกเทลของเราอะที่เป็น pass around เพราะว่าเราไม่อยากให้ตั้งวางไว้ถ้าตั้งวางไว้อะอาหารมันจะเซ็งแล้วก็เวลาทำอาหารทิ้งไว้เป็นชั่วโมงมันไม่อร่อยผมก็เลยบอกให้ทำสด แล้วก็เดินแจกทีละสมมติแปดสิบชิ้นก็เดินไปเดินไป เดินมาปุ๊บก็หมดเดินมาปุ๊บก็หมดก็จะได้ของที่แบบทำสดๆเดี๋ยวนั้นตลอดนะฮะและที่สำคัญที่สุดก็คือของหวานด้วยผมรู้สึกว่าเวลาเรา ไปงานแต่งงานมันต้องมีอะไรหวานๆมันควรจะมี เราก็เลยมีซุ้มเป็นแบบเป็นรถเข็นไอศกรีมนะฮะเป็นเป็นเป็นของเราเป็นรสพิเศษที่เราเลือกมานะครับรวมไปถึงมี รูปเราด้วยตอนดึกเนี่ยก็มีอาหารแบบเหลือเอากลับบ้านได้เราก็เลยคิดไว้แล้วก็เลยเตรียมไว้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้เลยที่คิดว่าเหมาะสม
แต่ก็ดีใจที่สุดท้ายแขกก็ happy นะแล้วก็ดีใจ
ชอบมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นดวงของเขาที่จะทำให้ เราต้องเลื่อนด้วยซ้ำผมคิดอย่างนั้นเลยว่า ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ที่เราต้องเลื่อนจากโควิด น้องนาชาก็ไม่มีวันที่จะได้อยู่ในงานแต่งงานแต่เพราะมันมีโควิดนี่แหละแล้วมันก็เลยบังคับว่ามันต้องเป็นแบบนี้พอมาถึงเวลาเราก็คิดว่าอีกสักปีสองปีเราจะจัดมันก็ไม่มีจังหวะที่เหมาะสมสักทีไม่พร้อมสักทีจนอยู่ดีๆเป็นวันหนึ่งที่เขาพูดเก่งมาก พูดรู้เรื่องแล้ว น่ารักเดินรู้เรื่องทำได้ตามคำสั่งที่เราอยากใช้ทำคือเดินตามอย่างเงี้ยแล้วก็โปรยดอกไม้อะไรเงี้ยเขาทำได้แล้วมันก็อยู่ดีๆมันก็เกิดจะต้องจัดช่วงนี้พอดีมันเหมือนบังคับว่าเราจะต้องจัดช่วงที่เขาพร้อม
อืมใช่
เออ
ก็คือตอนแรกอ่ะต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆตอนที่งานแต่งเราประกาศเลื่อนงานแต่งอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะเศร้านะคือเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราตอนนั้นเราคบกันสิบปีแล้วก็ตัดสินใจแต่งงานวันนั้นแล้วเราก็คิดว่าเราคบกันตั้งสิบปีอยู่ดีๆทำไมจะต้องมาฟันธงจัดงานแต่งวันที่มันจะต้องเลื่อนคือถ้าเราจัดก่อนนั้นแค่ครึ่งเดือนหรือเดือนนึงมันก็จะไม่มีการต้องเลื่อนแล้วแล้วตอนนั้นเราแบบตั้งใจมากไงคือเรียดู detail เองทั้งหมดเหมือนเดิมเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็เตรียมการไว้แบบเยอะมากแล้วคือสิบสิบวันแต่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทุ่มเทมาแล้วอยู่ดีๆประกาศเลื่อนเป็นเมื่อไหร่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เสียใจแต่มาวันนี้ต้องบอกเลยว่าโหพอพอจบวันงานวันนั้นนะเรารู้สึกว่า คุ้มค่าการรอคอยมากแล้วถ้าเกิดว่าให้ย้อนเวลากลับไปได้ถ้าตอนนี้ให้เลือกได้ว่าแต่งตอนนั้นได้นะไม่มีโควิดแต่มันจะไม่มีนาตาชา
แนว
กับแต่งตอนนี้มีนาตาชาแต่ต้องเลื่อนมาแบบนี้เลือกวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เลื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าขอบคุณโชคชะตามากที่ทำให้เราได้เลื่อนแล้วมีภาพความทรงจำแบบนั้นมีความรู้สึกแบบนั้นค่ะมีนาตาชามาอยู่ในงานด้วยมันรู้สึกว่าแบบมันอิ่มมากแล้วเขาก็น่ารักมาก
ใช่
น่ารักเกินคาดจริงๆ
มาก ดีใจดีใจที่ได้ดีใจที่ได้รอดีใจที่ได้รอ่
ใช ค่ะตอนแรกก็กังวลเนื่องจากว่าเราฟันธงในการที่จะจัดงานค่ะค่อนข้างกระชั้นชิดก็คือฟันธงปลายมกราแล้วจัดเก้ามีนามันมีเวลาเตรียมการแค่นิดเดียวซึ่งตอนนั้นเราคิดว่าเราเตรียมการมาเยอะมากแล้วคงไม่มีอะไรหรอกสุดท้ายมาเริ่มกังวลมากๆตอนใกล้ถึงเพราะว่าเฮ้ย มันยังเตรียมการไม่เสร็จอีกเยอะมากมันมีอะไรที่เยอะมากแล้วก็แบบเฮ้ยเชิญคนตกหล่นไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยมีตกหล่นจริงๆขอโทษด้วยค่ะคือบางคนแบบตั้งใจแล้วก็ต่างคนต่างคิดว่า
ตกหล่น เขาต้องเชิญแน่ๆ
เชิญแล้วลีก็คิดว่าเราเชิญแล้วสุดท้ายมาดูอ้าวยังไม่ได้เชิญทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ
แล้วก็โหเราแบบ ค่อนข้างเครียดเลยอะตอนจัดงานเพราะว่ามันเตรียมการอะไรไม่ค่อยทันจริงๆแต่สุดท้ายก็ทันนะมาทันเอามาเสร็จเอาเช้าวันแต่งอะค่ะอย่างลีอะค่ะกังวลมากอีกเรื่องนึงคือเรื่องน้องนาตาชาเขาอยู่ในวัยที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองมากอย่างแบบตอนที่เราจะทำชุดให้อย่างเงี้ยความตั้งใจของลีก็คือต้องการให้เขาเป็น mini me หมายความว่าให้เหมือนแม่ที่สุดในแบบฉบับที่น่ารักและเหมาะกับวัยเขาใช่ไหมเราก็แบบโหยแบบดีไซน์ชุดอย่างดีว่าให้เขาแบบคนออกแบบให้ว่าจะออกเป็นแบบไหน สักพักหนึ่งเริ่มเอาชุดที่เป็นแนวใกล้เคียงอันนั้นอะมาให้ใส่ เขาจับผ้าแล้วเขาวิ่งหนีวิ่งหนีแบบไม่ใส่บอกเจ็บเจ็บเจ็บคิดยังไงไม่รู้บอกเจ็บลีก็แบบเครียดทำยังไงดีเนี่ยปรากฏไม่มีชุดให้นาตาชาก็เลยมีไอเดียว่าให้เขาไปร้านชุดเลยแล้วให้เขาจับผ้าเลยก็เขาอะอยากจะได้แบบไหนก็คือให้เขาไปเลือกผ้าเองแล้วเขาก็จะเลือกอันที่นุ่มที่สุดเราก็มาตัดให้แบบมันแบบเรียบที่สุดให้รู้สึกว่ามีอะไรน้อยที่สุดเพื่อที่ว่าให้เขานุ่มแล้วเขาคิดว่าไม่กลัวแต่ให้มี detail คล้ายๆของเราเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เหมือนกันให้ตัดคล้ายแม่ที่สุดแต่ว่าเอาให้มันแบบนุ่มที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลุ้นว่าวันจริงจะใส่ไหมนาตาชาบังคับไม่ได้เลยแต่วันจริงพอเขาใส่ก็โล่งมากว่าเฮ้ยวันจริงเขาสนุกเขายอมใส่ทุกอย่างในสิ่งที่เตรียมเอาไว้แบบนี้ค่ะแต่เราก็เตรียมสิ่งที่เหมาะกับเขาด้วยแล้วก็กังวลอีกอย่างว่าช่วงพิธีการเนี่ยที่เราวาดฝันไว้ว่าเขาจะต้องเดินนำเราเข้าไปจะทำได้ไหมเขาจะกลัวคนไหมเพราะคนจะเยอะมากแล้วตากล้องจะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยบวกกับเราก็ให้เขาซ้อมก่อนตอนแรกให้เขาโปรยดอกไม้ทีนี้พอตอนซ้อมอ่ะ เขามาโปรยดอกไม้แล้วเขาดูจะพะวงอ่ะเพราะเขาเป็นเด็กแบบเด็กค่อนข้างระเบียบพอโปรยดอกไม้ไปเขาก็หันไปเก็บ โปรยเขาก็จะห่วงดอกไม้หันไปเก็บ เดินก็ไม่อยากเหยียบดอกไม้เราเลยเปลี่ยนว่าให้ถือดอกไม้เหมือนแม่ดีกว่า ปรากฏพอไปอยู่ในบรรยากาศจริง ให้เขาถือดอกไม้เสร็จ พอครึ่งทางเขาบอกว่าเขาเห็นเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวโปรยดอกไม้เขาอยากทำบ้าง ก็เลยให้เขาไปเปลี่ยนกับพี่อชิเขาเลยได้ทั้งถือดอกไม้ตอนแรก แล้วก็โปรยดอกไม้ตอนหลังแล้วก็โปรยแบบไม่กังวลอะไรเลยนะคะก็คือสรุปนาตาชาทำให้แม่กังวลเยอะมากว่าจะได้ไหมจะอะไรไหมปรากฏวันจริงค่ะเขาเก่งมากคือไม่มีอะไรต้องกังวลคือทำได้ดีกว่าที่เราคิดอีกแล้วน่ารักยิ้มแย้มรับแขกตลอดค่ะก็คือแม่โล่งมาก ค่ะของชำร่วยนะคะก็คือสเปรย์น้ำหอมฉีดห้องค่ะแต่มันพิเศษมากๆเพราะว่าเราทำกลิ่นกันเองนะคะก็คือเป็นกลิ่นความชอบอ่ะเข้ากับธีมงานด้วยเพราะว่าเป็น rose แล้วก็ความชอบของเราด้วยก็คือ white tea ก็คือเอา white tea มาผสมกับ rose ผสมเองกับมือเลยนะอันนี้ก็คือตั้งใจอยากจะให้ทุกคนแขกทุกคนเอากลับบ้านกลับไปแล้วก็แบบสมมติฉีดห้องก็อาจจะนึกถึงเราบ้างนะคะเค้กนี้คือฝีมือของคนที่อยู่ในเรือนจำนะคะคือผู้ต้องขังในเรือนจำ
คือต้องบอกว่าก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะที่ คุณลีแล้วก็คุณฟลุ๊คเขา เชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือในผลงานของพวกเรา
Decoration ทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าสาวด้วย โอ้ เจ้าบ่าวมีหน้าที่เดียวเลย คือ อาหารและเครื่องดื่ม
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริก ลองเลย
ถ้าถือก็ไม่ให้ทำแล้วใช่ไหมคะแต่ก็คือว่าไม่ถือเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่างานแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องราวดีๆมันเป็นงานมงคลแล้วถ้างานมงคลของเราจะสามารถทำประโยชน์อะไรให้กับคนอื่นได้เป็นการสนับสนุนคนได้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆด้วยซ้ำคืองานดีๆแล้วสามารถ ต่อยอดทำให้คน
ให้โอกาส
มีอาชีพให้โอกาสคนแล้วไม่ใช่คนที่ไม่มีฝีมือนะเขามีฝีมือนะแต่ว่าบางคนยังไม่รู้แล้วเราก็เหมือนสนับสนุนให้คนมีฝีมือเป็นที่รู้จักแล้วก็สนับสนุนเขาให้เขามีรายได้ตั้งแต่อยู่ในเรือนจำแล้วก็มาหารายได้ตอนที่ออกมาแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากกว่าที่จะต้องถือนะคุณ ใช่ ค่ะที่เห็นอยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือเค้กแต่งงานของลีกับพี่ฟลุกนะคะ เค้กนี้คุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าคือฝีมือของคนที่อยู่ในเรือนจำนะคะ คือผู้ต้องขังในเรือนจำนั่นเองนะคะ คือลีกับพี่ฟลุกรู้สึกว่า เราอยากให้โอกาสเขาเพราะว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่รักในการทำเค้กและเขาก็มีฝีมือมากๆเลยค่ะ นี่คือเค้กที่เห็นนะคะ แต่ว่าลีว่าเดี๋ยวไปดูเขาทำเลยดีกว่านะคะ แล้วก็ไปพูดคุยกับพวกเขากันค่ะ
ตอนนี้นะครับเราส่งทีมงานเข้าไปเก็บบรรยากาศการทำเค้กแต่งงานของเราสองคนในเรือนจำกลางระยองกันครับ งานนี้ต้องขอบคุณท่านผบเรือนจำกลางระยองนะครับ และท่านผอเรือนจำกลางระยองสำหรับการถ่ายทำครั้งนี้ครับ เค้กชิ้นนี้ใช้เวลาในการทำทั้งหมด สิบ วัน เป็นน้ำตาลฟองดองครับ ทุกคนตั้งใจทำกันมาก และที่สำคัญเค้กชิ้นนี้เป็นงานจัดจ้างจากเราเป็นเจ้าแรกเลยนะครับ น้องๆเลยตั้งใจทำกันเป็นพิเศษ
รู้สึกไงบ้างครับที่งานชิ้นนี้เป็นงานจัดจ้างชิ้นแรกแล้วก็เป็นงานของคุณบุ๊คเลย
คือต้องบอกว่าก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจอะค่ะที่คุณลีแล้วก็คุณฟลุ๊คเขาเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในฝีมือในผลงานของพวกเรา ก็อยากเห็นบรรยากาศในงานอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ คือก็อยากให้คนในงานอ่ะบางทีเขาก็รับรู้ถึงว่าผลงานชิ้นเนี้ยเป็นฝีมือของพวกเราเป็นฝีมือของคนข้างใน ซึ่งมีความสามารถคือก็ไม่แพ้คนข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เค้กที่เห็นนี่คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังไม่เสร็จ เราเลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่งานแต่งงานไปดูเค้กแบบเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันครับ
Sorry about
ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยแก่คู่บ่าวสาวของเราครับ
Decoration ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าสาวเลือก
โอ้
เจ้าบ่าวมีหน้าที่เดียวเลยคืออาหารและเครื่องดื่ม
คือ รวมถึงหน้าที่สำคัญที่สุดจ่ายตังค์
ถูกต้อง
อ่า
นะคะอันนี้หน้าที่นี้ถูกต้อง
เลย
ครับ
ที่สุดค่ะพี่โฟกค่ะ
เราก็เลยต้องคัดสรรร้านอาหารที่เราชอบมาหลายหลายร้าน
ค่ะ
Won't you be my baby? จูบเธอเบาๆกอดเธอนานๆรอยยิ้มที่แสนอ่อนหวานฉันจำขึ้นใจ ยังมีเรื่องราวที่ประทับใจ มากมายเหลือเกิน ขอบคุณที่คอยดูแล อยู่เหมือนเดิมบอกเธอว่ารัก บอกเธอทุกวัน คงไม่มีอะไรสำคัญ จะไม่มีเธอเคียงข้างกาย หากดวงดาวมีค่ามากมาย จะเก็บมาให้เธอ เพราะฉันรักเธอ หมดหัวใจ จะเก็บเอาทุกๆถ้อยคำ จะจำเอาทุกๆเรื่องราว ความทรงจำเหล่านี้ล้วนมี ความหมายและทำให้เข้าใจ ตอกย้ำให้ฉันได้มั่นใจ ว่าความรักที่มีให้กัน คือรักเธอ อยากบอกให้รู้ไว้ว่ารักเธอทุกลมหายใจ สิ่งดีๆที่เธอให้ไม่เคยลืม อยากบอกให้รู้ไว้ว่าฉันให้เธอหมดทั้งหัวใจ จากนี้และตลอดไปฉันรักเธอ Oh,
Three simple words changed my life.
I love you.
And there's really only one question left to ask.
ก็อยากจะขอบคุณแขกผู้ใหญ่นะครับที่สละเวลามานะครับรวมไปถึง เพื่อนๆอันนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่า คือ ถ้ามันไม่มีความรักความอบอุ่นจากเพื่อนๆในรูปที่ผมเห็นเนี่ยนะความรู้สึกในในการที่เราอยู่ในงานเนี่ยความรู้สึกมันจะไม่น่ารักและไม่อบอุ่นเท่านี้คือมันเป็นงานแต่งงานที่พอเราแต่งแล้วอ่ะเราจะได้รับคอมเมนต์เยอะที่สุด ว่างานอบอุ่นจังเลยมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับนาตาชาเกี่ยวข้องกับอชิอยู่พอสมควรแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาร่วมอวยพรกับเราเนี่ยเป็นคนที่ทำให้งานเราอบอุ่นแบบที่เป็น
ค่ะก็คืออย่างที่พี่ฟลุ๊กบอกเลยอะค่ะต้องขอบคุณมากๆที่งานเนี้ยเราเชิญคนไม่ได้เยอะนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้กล้าอวยคนเยอะอย่างเงี้ยเราก็เชิญจำนวนหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่ในจำนวนนั้นน่ะก็มาได้แล้วเราก็แบบเป็นคนที่รักกันมาแสดงความยินดีกับเราที่ผ่านวันประสบการณ์มาสี่ปีคนก็ยังเหมือนยินดีกับเราอยู่เนี่ยต้องขอบคุณมากๆตั้งแต่ผู้ใหญ่นะคะที่มาร่วมงานครอบครัวเราทั้งสองคนเพื่อนทุกคนอย่างที่บอกไปด้วย จะไม่ขอบคุณก็ไม่ได้กับคนจัดงานทุกหน่วยทุกฝ่ายอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ
ห้า สี่ สามสอง
พอแล้วค่ะที่ได้แล้วไม่เคยได้ ไม่เคยได้
จะเป็นช่อสุดท้ายหรือยัง
เดี๋ยวนี้ ไม่เป็นไรรอมานานแล้วรออีกหน่อยจะเป็นไรไป
นี่
มีความสุขมาก ขอบคุณมากค่ะ ดีใจด้วยค่ะไม่ได้โม้มันลอยไปกับมือพี่อ้ำจริงๆฉะนั้นนะพี่อ้ำขอให้พี่อ้ำสเปคตามที่คิดได้เจอเร็วเร็ววันนี้เลยค่ะ
วันนี้เราก็มีของชำร่วยงานแต่งงานของเรามาฝากชาวหนีเที่ยวกันจำนวน ห้า รางวัลนะครับ เข้าไปร่วมสนุกกันได้ที่ Facebook หนีเที่ยวกันและเสาร์หน้าคุณนาตาลีครับ จะเข้าไปเซอร์ไพรส์น้องๆในเรือนจำกลางระยองห้ามพลาดนะครับ
สวัสดีค่ะ นี่คือคนหลัง คนรันเลยเหรอขอบคุณมาก เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วก็จะเข้าใจว่าลีเป็นอะไรอวยคนในเรือนจำนี้เหลือเกินแต่ลีจะบอกว่าลีไม่ได้อวยบราวนี่ก็อร่อยเค้กกล้วยหอมก็อร่อยแยมโรก็อร่อย
แล้วถ้าเรา kiss bye bye ปูทำไงคะ โอ้ เดี๋ยวมีลำใหม่ลูก
อาริกาโต ถ้าอร่อยแปลว่าไง โออิชิ โอชิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>